ครับวันนี้ก็มางานของ Beauty James ครับ เป็นงาน Glamorous with Diamond นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้สวมใส่เครื่องเพชรนะครับ ที่แบบว่ามีเป็นเครื่องเพชรที่ได้รับรางวัลด้วยครับผม GIT Award นะครับ ก็ได้รับรางวัลรองอันดับ 2 นะครับ ซึ่งแบบ เข้ากับยุคนี้มากครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็น New Normal นะครับ ก็จะเห็นโอใส่มาสครับ ซึ่งแบบออกแบบมาสวยมากๆเลยครับ แล้วก็จะมีสร้อยที่ผมใส่อยู่ครับ ก็จะเป็นแบบ Smart App เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เข้ากับยุคนี้ด้วยครับ
อันนี้มูลค่าทั้งตัวรวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่ฮะ
ต้องถามคุณหนึ่งสุริยนต์ครับผมโอ้ยังไม่ได้ใส่อย่างเดียวครับพยายามระมัดระวังอยู่ครับผม
ใส่อย่างเดียว อันนี้สนใจเป็นเจ้าของสักชิ้นสองชิ้นไหมฮะ
สนใจอยู่ครับผมแต่เดี๋ยวขอถามราคาก่อนฮะใช่ครับ เพราะว่าเป็นเครื่องเพชรที่แบบได้รับการแบบได้รับรางวัลด้วยอย่างที่บอกเลย
เรียกว่าเขาก็จะดีไซน์ให้เข้ากับทันสมัยมากขึ้น
ใช่ครับ ก็เป็นแบบว่า high fashion แบบว่าเครื่องเพชร high fashion ครับ
ส่วนตัวเราถูกใจอันไหนมากที่สุด
ที่ผมชอบมากๆครับ ก็จะมีเป็นชิ้นหูฟังฮะ
อ๋อ
เป็นเพราะว่าคือเขาไม่ได้แค่แบบว่าเอาเพชรไปติดนะครับ ก็จะมีการออกแบบที่แบบสวยมากๆครับ แล้วก็ ใช้เป็นผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นเงินหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีประดับเพชรด้วย แล้วก็สวยมากครับ แล้วก็
ชอบชอบ
ดูควรคุณค่า
ชอบแล้วมีแอบถามราคาไหมคะหูฟัง
ยังไม่ได้ถามเลยครับ แต่ว่าก็น่าจะหลายหลักอยู่ครับ
อันนี้อยากให้โอฝาก
ฝากหน่อยค่ะพี่โอฝากวินค่ะ
ฝาก
ครับผมก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อไปทาง Beauty James ได้เลยนะครับ ก็ จะมีราคาพิเศษยังไงก็ถามคุณหนึ่งสุริยนต์ได้ครับ
อันนี้เหมือนเพิ่งกลับมา ที่กองจากละคร
ใช่ครับเพิ่งถ่ายละครเสร็จครับ
เป็นไงบ้างฮะถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วโอ
ก็ลุยไปเรื่อยๆครับผมก็เพราะว่า location ก็ต้องไปหลายจังหวัดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แต่เหมือนแบบทำงานกับพี่แอร์คือแบบรอบนี้คือนอนกลางดินกินกลางทรายเลย
เต็มที่ครับ ครับก็สนุกครับผม
เออ เออมีไปกี่จังหวัดฮะคร่าว
โอ้หลายจังหวัดครับมีขึ้นเหนือลงใต้ไปหมดเลยครับ
ๆคือส่วนใหญ่เป็น location ต่างจังหวัดหมดเลยเหรอโอ
ส่วนใหญ่ครับ
เออเป็นไงบ้างฮะทำงานกับพี่แอนเรื่องนี้
ครับ ก็เป็นเรื่องแรกครับได้ทำงานกับพี่แอนก็สนุกมากๆครับพี่แอนก็เต็มที่แล้วก็ได้เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นกับยาย่าด้วยครับ
พี่แอนดุไหมฮะ
ไม่ครับพี่แอนแบบเต็มที่มากกว่าครับ
เต็มที่นี่คือดุ
เต็มที่ก็หมายถึงว่าได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะด้วยครับ แล้วก็เขาก็สอนอะไรหลายๆอย่างครับ
เห็นว่า
แล้วอย่างเรื่องนี้ต้องมีเตรียมความพร้อมอะไรมากกว่าทุกเรื่องไหมคะ
ด้วยครับทั้ง character แล้วก็เรื่องของการทำการบ้านด้วยครับ แล้วก็ต้องฟิตร่างกายอะไรเงี้ยครับ
พี่แอนมีสั่งเรื่องวงเรื่องหุ่นอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างครับ
ยังไงคะให้เพิ่ม
ก็ต้องฟิตหุ่นอะไรเงี้ยครับ
พี่แอนค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องแบบนี้มาก
ใช่ครับ
คือในเรื่องมันจะต้องมีซีนให้แบบโชว์เหรอโอ้หรือว่าไง
อาจจะมีบ้างครับผมเพราะว่าตัวละครก็เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่าแข็งแรงอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าเหมือนว่ามีใบสั่งมาว่าแบบ ให้รีบถ่ายเพื่อที่จะได้เหมือนมีคิวมาแล้วว่าจะต้อง on เมื่อไหร่อะไรเงี้ยโอ้พอทราบ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบครับ
แต่อันนี้ก็คือถ่ายตามปกติเลยตามที่แผนวางไว้ตั้งแต่แรก
ตอนนี้ก็ทำ ใช่ครับ
ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะโอ
ไม่แน่ใจอะครับ แต่ว่าก็ ถ่ายอยู่เรื่อยๆครับผม
พี่โอถามถึงเรื่องความรักที่แบบ7 ปีเราไม่มีหวั่นเรื่องอาถรรพ์อะไรเลย
อ๋อครับ
กลัวไหมอาถรรพ์7 ปีอะไรอย่างเงี้ยเลข7
กลัวอาถรรพ์ไหมอย่างจันจิเขายังกลัว
อ๋อก็ไม่นะครับพี่ ผมว่าก็แล้วแต่คนมากกว่าครับ
แต่จริงๆอย่างคู่เราเนี่ยใช้หลักการอะไรยังไงกันนะก้าวผ่าน7ปีกันไปได้อะไรเงี้ย
ก็ไม่นะครับ ก็ต่างคนต่างช่วยกันดูแลอะไรเงี้ยครับก็ต่างคนช่วงนี้ก็ทำงานอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
แต่เรื่องเวลาเขาก็มีแบบบอกพี่โอไม่ค่อยมีเวลาให้
แต่ก็มีบ้างครับก็ต้องมีให้บ้างครับ
ก็มี
มีอารมณ์แบบน้อยใจด้วยนะ
ไม่นะครับเพราะว่าเขาก็เข้าใจแหละครับ
เขาไม่ได้มีมาบ่นๆกับตัวเนาะแบบขอเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ทำงานหนักเหมือนกันครับ
แต่มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเจอกัน
ใช่ครับ
อะไรในตัวเขาที่ยังรู้สึกว่ามันสม่ำเสมอสำหรับโอบ้าง
คือผมว่าคงนิสัยอะครับใจคออะไรเงี้ยครับเข้ากันแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ย
อย่าง7 ปี8 ปีที่ผ่านมามันมีทะเลาะกันแรงๆบ้างไหมแบบ
ก็มีบ้างครับปกติ
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องอะไรโอที่ทะเลาะกันอะไรเงี้ย
ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆอะครับผม
ใครงงแงมากกว่ากัน
ก็แล้วแต่ครับพี่
เออแล้วแต่สถานการณ์
ใช่
แล้วเวลาทะเลาะกันใครจะเป็นฝ่ายง้อใครก่อนกัน
ผมก็แล้วแต่ครับพี่ครับผัดกันครับ
ส่วนใหญ่
ผัดกัน
เขาง้อยากไหมคะ
ก็ไม่นะครับ
แล้วเราอ่ะ
เราก็ไม่ยาก
เขามีวิธียังไงเราถึงจะง้อเขาได้อยู่
มีวิธีไงก็ผมก็ตรงๆอะครับก็คุยกันตรงๆคุยด้วยเหตุผลเลย
จริงๆอย่างสองคนได้วางแผนอนาคตแบบปีที่8ปีที่9ไปบ้างไหม
ตอนนี้ยังเลยครับ
จะไปถ่ายรายการเล่นกับมิก้ามิย่าก็ดูแบบน่ารักเลยไม่คิดถึงแผน
กับ เด็กอะไร
ผมเหรอครับ โอ้โหเลี้ยงยากมากครับพี่อุ้มแป๊บเดียวก็ร้องแล้วสองคนคือแต่แบบน่ารักมากๆครับก็รู้สึกแบบเป็นอะไรที่อบอุ่นอะไรเงี้ยเห็นน้องเห็นพี่ผมมีลูกกันแล้วอะไรเงี้ย
แต่ดูจะเอาไม่อยู่นะ
เอาจริงๆเองสำหรับโอมันเห็นภาพอนาคตไหมว่าตัวเองมีครอบครัวมีภรรยามีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นภาพลางๆบ้างไหม
<laughs> ยังไม่เห็นพี่ ก็ยังไม่รีบอะครับ ยังไม่รู้จะรีบไปทำไม ยังไม่ได้คิดจ้ะครับ
จากที่ไปเล่นเราแบบมีแนวโน้มไหมว่าเราจะสามารถเป็นคุณพ่อได้อะไรเงี้ย
ชอบไหมคน
ดูไม่น่าจะรอดครับพี่ตอนเนี้ยครับเพราะว่าเลี้ยงแบบตัวเล็กสองคนก็แบบแบบเหมือนเขาอาจจะไม่คุ้นกับโอ้ด้วยแหละครับเพราะว่าแบบเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็อุ้มอุ้มน้องก็เลยอาจจะแบบร้องไห้เลยอะไรเงี้ยครับ
แค่ป้อนข้าวยังไม่ได้เลยอะ
แล้วก็ โอ้โหแค่ป้อนข้าวแค่อุ้มก็แขนจะหลุดแล้วครับพี่แบบคือสองคนนะครับพี่อุ้มโอ้โหแล้วก็เห็น กี้เขาอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกี้บอกกี้ยังไม่ไหวเลยครับขนาดแม่ยังไม่ไหวบางทีหนักอะครับเวลาอุ้มอุ้มเด็กทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราชอบไหมครับเด็กแฝดอะไรอย่างเงี้ยคู่ฝาแฝดสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ผมได้หมดครับพี่
ได้หมดเลยถ้าเกิดมีมาแฝดก็ได้เดี๋ยวก็ได้เนาะ
ได้หมดได้หมดครับ
แต่ยังไม่เห็นลางแบบนั้นกับครอบครัว
ยังไม่เห็นลางจ้ะยังไม่เห็น
แล้วแฟนๆเราก็แบบบอกออร่าได้นะออร่า daddy อะไรอย่างงี้
ลาแต่นี้โอ้โหอย่าพึ่งเลยครับ
เรา ไม่รับกับแฟนๆหรอ
ก็โอเคครับแต่ว่าอาจจะขอเวลาอีกสักหน่อยยังไม่ใช่ช่วงนี้
อีกสักกี่ปีดีโอ
โอ้ยสักหลายปีวะ
มันติดอะไรอยู่
ครับ
ติดอะไรถึงแบบว่าไอ้
ติดที่ผมเนี่ยพี่ยังเลี้ยงไม่ได้ครับ
ยังเลี้ยงไม่ได้เนาะ
คือเรายังอยากใช้ชีวิตสนุกให้เต็มที่ก่อน
คือเราก็มีอย่างอื่นที่เราอยากจะทำมีความฝันที่เราวาดเอาไว้อะไรเราก็อยากทำให้มันสำเร็จก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อันนี้ความเห็นมันตรงกันกับทางเขาใช่ไหมว่าอย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ย
อย่างมีแผน
คือยังไม่ได้เคยคุยกันเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
แล้วลองคุยไหมเผื่อเขาพร้อมแล้ว
ยังครับ
ตัวเรามีแผนไหมว่าสักอายุเท่าไหร่เราถึงจะคิด
จริงๆผมยังไม่ได้ plan เอาไว้ครับคิดว่าเรายังไม่ถึงเวลายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมองไหมว่าอายุเท่าไหร่มันถึงจะเรียกว่าพอ
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
ต้องความรู้สึกใช่ไหมว่าพร้อมคือถ้าพร้อม
ใช่ครับถ้าพร้อมก็คงพร้อมครับพี่ พร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมครับพี่
แล้วตอนนี้เรามี passion กับอะไร
พร้อมแล้วจ้า ครับพี่
ณตอนนี้เรามี passion กับอะไรยังคือสนุกกับการทำ
ทำงานของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบอนาคตที่เราอยาก
รู้สึกอิ่มตัวหรือว่าแบบ
ยังไม่อิ่มเลยฮะยังหิวอะ
ไม่ใช่อิ่มตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเลิกทำนะแต่ว่าแบบ
ครับพี่
อยากจะมีอย่างอื่นมีธุรกิจมี
ใช่ใช่ผมอยากทำธุรกิจครับพี่อยากทำธุรกิจ
คืออยากจะเริ่มเป็นธุรกิจก่อน
ใช่อยากทำอะไรที่เราชอบอยากทำแบบอะไรที่เราฝันเอาไว้อะไรเงี้ยให้สำเร็จก่อนนะครับ
ก็คือมองเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่คือรองลงไปจาก
ไม่ขนาดนั้นครับพี่แต่หมายถึงว่าคือแบบขอทำอะไรแบบว่าที่เราแบบงานของเราหรืออะไรให้มันดีให้มันสำเร็จที่แบบเราวางเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
ยังก่อนหน้านี้ที่โอบอกว่าจะทำธุรกิจ
ครับ
และยังไม่ อยากจะบอกอะไรเงี้ย
ยังไม่คลอดออกมาสักที
เออแล้วตอนเนี้ยใกล้ยัง
ก็ กำลังทำอยู่ครับพี่
เออบอกได้หรือยังคะว่ามันเป็นแนวไหนอะไรยังไงเงี้ย
ใช่ครับ มันก็จะเป็นแบบพวก product ของใช้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อันนี้คือเราทำเองคิดเองแบบ
ใช่ครับที่บ้านก็ทำอยู่แล้วด้วย
น่าจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
ก็น่าจะปีหน้านี้ครับ
เป็นเกี่ยวกับของใช้
ใช่ครับ
ทำไมถึงหันมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราคิดว่าเราก็อยากทำธุรกิจให้มีความมั่นคงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ชอบของแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าค่อนข้างที่จะคาดหวังกับธุรกิจนี้เลยว่ามันอาจจะเป็นอีก
คือไม่ได้ตั้งเอาไว้ว่ามันเอ้ยมันจะยังไงครับแต่อยากทำให้ได้อะไรเงี้ย
ได้ละ
ต่อยอดจากของที่บ้าน
ครับ ใช่ครับ
ต่อเยอะ
ไม่ใช่ครับพี่แต่เป็นอย่างนั้นแหละครับเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
อะไรอ่ะ
deodorant นี่
พี่โออย่างอันนี้คือเป็นธุรกิจที่เราแบบทุ่มแบบครั้งแรกในชีวิตเลยไหมครับเป็นชิ้นแรกของเราเลย
ก็ด้วยครับ
จริงเราทุ่มไปเยอะไหมกับสิ่งนี้
ก็เยอะเหมือนกันครับ
เรียกว่าเราต้องดูแลแบบค่อนข้างละเอียดเลย
ใช่ครับในทุกๆจุดเลยครับ
อย่างนี้แสดงว่า part เอ้ยปีหน้าก็น่าจะได้เห็น part โอเป็นแบบนักธุรกิจอีก part หนึ่ง
เออนักธุรกิจหนุ่มอะไร
ครับผม ใช่ครับ
ศึกษาไปถึงไหนแล้วตอนนี้คือมันยาก็
ก มันหลายๆอย่างครับทั้งชื่อทั้งอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็แพ็กเกจอะไรเงี้ยครับก็กำลังหาที่เราชอบที่สุดเลย
อืมอันนี้คือจะตอบโจทย์คนเจนไหนวัยรุ่นจะ
ครับ เดี๋ยวให้ออกมาก่อนดีกว่าครับพี่เดี๋ยวบอกอีกทีครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Monsoon rain washes away dead deeds of people.